โอเค สวัสดีครับ ก็มาต่อกันกับ EP นี้นะครับ หลังจากที่เราทำ scene ในตัว 3D Model SketchUp เรียบร้อยแล้วเนาะ ลำดับต่อไปเราก็มาสร้าง Title Block เนาะ Title Block สำหรับเป็นกรอบงานเนาะเอาไว้ใช้กันนะครับ เพื่อนั้นเราก็ไปที่ตัวไฟล์เลยครับ แล้วก็ New ครับผม มันจะมีหน้า Paper ขึ้นมานะครับ เราก็ไปเลือก อันนี้ template เนาะพี่นพทำเอาไว้แล้วของพี่นพเนาะ ครับเดี๋ยวพี่นพขอเปิด template นี้ออกมาก่อนก็จะเป็น title block แบบเนี้ยมีกรอบมีอันนี้เนาะอันนี้เป็น title Office พี่นพเนาะ โอเคเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ new นะครับ เลือก paper ครับ อันนี้ขอทำเป็น A3 นะครับ A3 ปึ๊บโอเคก็จะได้ตัว ตัวนี้ขึ้นมาเนาะลำดับต่อไปครับ ไปที่ Hit Grid ก่อนนะครับโอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็เลือก นะครับไปที่ตัว Grid Object นะครับเอาออกนะครับโอเค Grid Object ออก ครับ ปุ๊บ เราก็ สร้างเส้นเลยครับ สร้างเส้นนะครับ เราจะเอากรอบเท่าไหร่ก็ว่าไปครับเปิด Grid Object ขึ้นมาก่อน นะครับนี่คือสมมุติว่าเส้นกรอบกระดาษขนาดกระดาษ A3 นะครับ เห็นไหมครับว่ากิจมันจะวิ่งแบบตึ๊ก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 เนาะลงไว้ตรงนี้กัน เต็มกรอบ นะครับ ตัดเส้นมันก่อน นะครับ โอเค โอเค copy มา สมมติ พี่นพจะไม่สร้างเส้นนะครับขอไปก๊อปออกมาเลยกัน ก๊อปตัวนี้ เป็นไหนล่ะ โอเค ก๊อปตัวนี้มานะครับ copy นะครับ ก๊อปบ้าง <coughs> แค่นี้ครับเดี๋ยวขอลบไปก่อนแล้วกันลบตัวนี้ไปก่อน ก็พิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์อะไรเนาะที่สำคัญก็คือตัว PageName กับ PageNumber เลยนะครับ PageName กับ PageNumber สมมติอันนี้พี่นพสร้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว สังเกตไหมครับว่า ตัวนี้จะใช้ ซ้ำประจำเนาะชื่อที่อยู่ Project Name นี่ก็เป็นของใครอะไรเงี้ย เราก็ใช้ประจำเนาะ สมมติเนาะ นี่ Project Name ครับใช้ประจำเนาะสถาปนิกชื่ออะไร interior ชื่ออะไร วิศวกรชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวนะขอ เขาก็ก่อน นะครับโอเค นะครับสเกลเท่าไหร่สเกลพี่นพยังไม่ใส่เนาะ drawing title นี่ก็เท่าไหร่ นะวันที่นะครับ วันที่เท่าไหร่โอเค มาตัวนี้ครับ PageName วิธีทำ PageName กับ PageNumber เนาะ สมมติว่า ID page เนาะแบบที่เท่าไหร่เนาะ เอาไปก๊อปมาก่อนแล้วกัน นะเพจที่1เห็นไหมถ้าดูในเพจปุ๊บอันนี้เขาจะเขียนว่าเพจ1เห็นไหมครับ ในแผ่นที่1/1ที่พี่นพทำเอาไว้เนาะ ก็ง่ายๆครับก็ไปที่ text นะครับ text ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ไปว่าพิมพ์ตามนี้ครับ PageName นะครับ copy พี่นพขี้เกียจพิมพ์ Ctrl V เลยก็มีวงเล็บนะครับ วงเล็บแล้วก็ PageName วงเล็บปิดนะครับปุ๊บนี่เขาก็จะมา เป็น PageName นะครับ PageName ขอเปลี่ยนฟอนต์นิดนึง ครับ ขอเปลี่ยนฟอนต์เป็นสไตล์นี้PageName นะครับ ตรงกลางนะครับมี PageName ครับ โอเค แล้วก็ไปที่ อันที่สอง PageNumber ทับ PageCount นะครับจำนวนแผ่นนะครับ ก๊อปไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่นพจะทิ้งไอ้ตัวนี้ไว้ให้ นะครับ โอเค ก๊อปปี้มาที่สองนะครับ ปุ๊บ enter 1/1 เห็นไหมครับ โอเค <coughs> เนี้ย มันจะเป็น เราจะเปลี่ยน layer เขานะครับคลิกขวา move แล้วก็ make to layer ให้เป็น layer one every page นะครับ on every page พูดผิด on every page นะครับ คือเขาจะปรากฏหน้านี้ครับ อยู่ทุกหน้าของเพจนะครับในหน้ากระดาษในหน้าชีตเนาะ เราทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ตัวนี้ว่าเป็น โปรเจกต์อะไรเดียว ขออนุญาต เป็นนี่เลยกัน project name บ้านชั้นเดียว นะครับ บ้าน ชั้นเดียว เพราะเรากำลังทำบ้านชั้นเดียวทรงปั้นหยาเนาะบ้านชั้นเดียวทรงปั้นหยา ทรงปั้นหยานะครับ ปั้นหยาโอเคบ้านชั้นเดียวทรงปั้นหยา สมมุตินะครับ owner คือใครowner คือนายก นายเอ นายเอ นามสกุลสมมุตินะครับ สมมุติ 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 อันนี้เป็นชื่อสมมุติเนาะสถาปนิกเป็น นายอะไรก็ว่าไปนายขอ อย่างนี้ครับ นาย สถาปนิกชื่อ PK ก็ได้นะ PP อ่ะชื่อ PP นามสกุล DD นามสกุล DD สังเกตไหมว่า มันจะเป็นแบบนี้ก็คือเราก็มายืดตัวหนังสือนะครับ ยืดไป เนาะรหัสอะไรก็ว่าไป interior ว่าไป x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  z z นี่ไปไป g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  อ่ะ คนเขียนเป็นใคร มาเนี้ยคนเขียนเป็น อะไรนี่drawing ตัวนี้คือแสดงชื่อแบบเนาะ scale ก็แสดงชื่อแบบให้ไปใส่หน้าต่อหน้านะครับ หน้าต่อหน้าวันที่เราก็ใส่ไปได้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ นี่วันที่ วันนี้1/2/69ประมาณนี้ โอเคตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับสมมุตินี่เราตั้งที่ใช้ประจำเราตามนี้เนาะ โอเค ตามนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ save as template ไปเลยก็ได้ครับ save นะครับ save as template เนี่ยนะครับแล้วก็มา ไปที่ my template เนี่ยครับ แล้วก็ตั้งชื่อเขาเป็น ขอไข่อะสมมติขอ เนาะทดสอบแล้วกันนะ ทดสอบ โอเคคลิกโอเคปุ๊บ เขาก็จะไปอยู่ในหน้าปิดไปปุ๊บเดี๋ยวพี่นกปิดเขาก็จะไปอยู่หน้า template นะครับ new นะครับเวลาเราจะเปิดใช้งานก็มา my template เห็นไหมก็จะมีทดสอบขึ้นมานะครับเราก็มา new my template ขึ้นมาเขาจะขึ้นเป็น United นะครับเพจขึ้นมาประมาณนี้คือเรายังไม่ได้อันนี้ <coughs> เราก็เซฟเปลี่ยนชื่อนะครับเซฟไฟล์สมมุติว่า เราเขียนอะไรงานไปแล้วในเนี้ยหน้าที่หนึ่งสมมติหน้าที่หนึ่งเป็นแบบนี้เนาะเรามาที่เพจนะครับ หน้าที่หนึ่งเนาะ ปุ๊บเราเขียนสมมติว่าเราก็แก้เราก็มาสามารถแก้รายชื่อตรงนี้ได้ นะครับ rename นะครับ เป็น A สมมติเนาะ A01 อย่างเงี้ยครับ แต่แรกนะครับ แล้วเราเขียนแบบสถาปัตย์ก็ A01 A02 เห็นไหมตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเป็น A01 เห็นไหมครับเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปครับ duplicate เห็นไหมครับ A02 เขาก็จะเปลี่ยนให้แล้วเขาก็จะมี number page มาเห็นไหมครับ เนี่ย เราก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะช่วยให้ เราใช้งานได้ง่ายขึ้นเพจที่3เนี่ย A03 เขาก็จะเพิ่มแผ่นขึ้นมา จำนวนเพจนี้เท่าไหร่ จำนวนนี้เขาก็จะนับจำนวนตามนั้นนะครับ เพจเท่าไหร่นับตามนั้นนะครับ ทวนนะครับทวนเดี๋ยวพี่นพพิมพ์มาไว้เนาะในนี้เลยนะ จะได้ จะได้อันนี้เนาะ text นะครับ PageName PageCount ครับ PageName กับ PageName นะครับ PageNumber slash PageCount เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในตัวอันนี้นะครับ เพราะว่าในตัว layout เนี่ยถ้าเกิดใส่ไปปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้ auto text ขึ้นมาคุณนึกได้ว่าอันนี้คือ auto text นะครับ auto text ของ layout ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าก็ทำไปนะครับ เปลี่ยนไปสมมติว่า duplicate กดตัวนี้ก็ได้นะครับ duplicate ขึ้นมาเนี่ยสมมติว่าเป็น S01 structure เขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เนี่ยครับเขาจะมาทุกหน้านะครับ ชื่อนะครับ หน้าที่2ครับ เดี๋ยวพี่นพพิมพ์ตัวเลขไว้ก่อน 1นี่ครับ ใหญ่อ่ะ1นี่1นะ2ครับเขาก็เป็นหน้า2เห็นไหมครับ3อย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นหน้า3เนาะประมาณนี้ที่เหลือเราก็มาใส่เอาตรงนี้ครับ drawing แสดงแบบเท่าไหร่สเกลเท่าไหร่นี่มาใส่ข้างนอกเอาเนาะสำคัญก็คือ layer ตัวนี้นะครับคลิกขวานะครับ layer นะครับคลิกขวานะครับ move to layer ต้องเป็น on average เอ้ย on every page นะครับตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อ EP หน้านะ เราจะมาทำแปลนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ ถ้าก็ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ